รวบตำรวจยศ 10 ตำรวจโทคลั่งเดินถือปืนภายในบ้านพักใช้เวลาเจรจานาน 9 ชั่วโมงยอมจำนน เมื่อวันที่ 10 ตุลาคม 65 ได้มีการนำกำลังเจ้าหน้าที่ตำรวจสถานีตำรวจภูธรถลางเข้าตรวจสอบเหตุชายคลุ้มคลั่งมีอาวุธปืนภายในหมู่บ้านย่านต.ศรีสุนทรอำเภอถลางหลังได้รับแจ้งจากชาวบ้านจากการลงพื้นที่พบว่าชายคลุ้มคลั่งเป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจยศ 10 ตำรวจโทของจังหวัดพังงา โดยได้จอดรถยนต์ขวางทางเข้าหมู่บ้านซึ่งได้มีการเจรจากับชายคนดังกล่าวที่หลบซ่อนตัวภายในบ้านพักของตัวเองทั้งนี้จากการตรวจสอบพฤติการดังกล่าวว่าเกรงว่าอาจเกิดเหตุร้ายแรงขึ้นจึงขอกำลังเสริมปิดล้อมพื้นที่และได้ขออนุมัติหมายค้นจากศาลจังหวัดภูเก็ตพร้อมเจรจาอย่างต่อเนื่องแต่การเจรจาไม่เป็นผลแม้พ่อและแม่ของชายคนดังกล่าวจะเดินทางมาจากจังหวัดนครศรีธรรมราชเพื่อเกลี้ยกล่อม จากนั้นพลตำรวจตรีเสริมพันธ์สิริคงผู้บัญชาการกพ.จังหวัดภูเก็ตได้พยายามเจรจาเกลี้ยกล่อมให้มอบตัวจนกระทั่งสิบตำรวจโทได้สงบสติอารมณ์ลงและได้เดินออกมาบริเวณริมถนนหน้าบ้านพักโดยพกอาวุธปืนไว้ที่บริเวณเอวและยินยอมให้เจ้าหน้าที่เข้าควบคุมตัวและตรวจยึดอาวุธปืนโดยเจ้าหน้าที่ใช้เวลาในการเจรจาเกลี้ยกล่อมนานกว่า 9 ชั่วโมง จากนั้นได้ควบคุมตัวไปยังสภ.ถลางเพื่อสอบปากคำเพิ่มเติม พร้อมแจ้งข้อหาพกพาอาวุธปืนติดตัวไปในเมืองหมู่บ้านทางสาธารณะโดยไม่มีเหตุอันควรส่งตัวดำเนินการตามกฎหมายต่อไปอย่างไรก็ตามสำหรับสาเหตุที่ทำให้เจ้าหน้าที่ตำรวจรายดังกล่าวคลั่งเบื้องต้นคาดว่าเกิดอาการเครียดหลังทะเลาะกับแฟนสาวอย่างไรก็ตามเจ้าหน้าที่ตำรวจจะได้สอบสวนข้อเท็จจริงอย่างละเอียดอีกครั้ง ภูเก็ตยึดอาวุธปืนศาลจังหวัดภูเก็ตตำรวจคลั่ง